สวัสดีครับ พบกับช่างวิทย์ทางช่องบ้านค่ายรับสร้างบ้าน Channel ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างวิทย์อยู่ที่ตำบลทานปราสาท อำเภอโนนสูงโคราชนะครับ จะพาทุกคนมาดูงานทาสีนะครับ เป็นงานทาสีบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ทรงหลังคาก็จะเป็นทรงปัญญานะครับ อย่างที่เห็นนะครับ สำหรับฟังก์ชันการใช้งานของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถง แล้วก็จะมีเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ตรงเฉลียงก็จะมีเป็นม้านั่งนะครับ สองฝั่งซ้ายขวานะครับ การออกแบบสีของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นโทนสีครีมอมส้มนะครับ หรือว่าสีโอโรส หลังคานะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ใช้กระเบื้องตาเพชรนะครับ น้ำตาลพิกุล แล้วก็ทาเชิงชายนะครับ ด้วยสีน้ำตาลเข้มนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นฝ้ารอบนอกนะครับ ฝ้าชายคาก็จะเป็นสี ขาวควนบุหรี่นะครับ ส่วนตัวผนังบ้านนะครับ ผนังนอกก็จะเป็นสีโอโรสนะครับ เป็นหลัก แล้วก็จะตัดตรงขอบเสานะครับ มุมเสา แล้วก็ใต้หน้าต่างนะครับ เป็นสีน้ำตาลเข้ม สีเดียวกับตัวเชิงชายนะครับ ส่วนฐานล่างของบ้านนะครับ ก็จะเป็นสี ส้มอิฐนะครับ สีส้มอิฐ แล้วก็จะมีตัดเส้นนะครับ เป็นเส้นบัวปูนนะครับ สีขาว ตัด เป็นรอบหน้าต่างนะครับ ประตู แล้วก็ ตัดตรงขอบคานนะครับ ตรงฐานล่างนะครับ รอบบ้านนะครับ เป็นเส้นขาว ส่วนมุมนะครับ มุมเสาหน้าบ้านนะครับ สี่มุม เดี๋ยวเราจะติดเป็นหินทรายนะครับ สีเขียวเข้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบสีบ้านนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนของงานทาสีแล้วก็งานปูกระเบื้องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกระเบื้องตรงระเบียงหน้าบ้านอีกนะครับ แล้วก็ปูหินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวบ้านนะครับ การออกแบบสีนะครับ ขั้นตอนในการทาสีนะครับ อันดับแรกทางทีมช่างของเรานะครับ ก็จะ เตรียมพื้นผิวก่อนนะครับ การเตรียมพื้นผิวก็คือนะครับ บริเวณผนังนะครับ ผนังตรงนี้นะครับ เราก็ใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดนะครับ ขัดให้เรียบนะครับ เอาเม็ดทรายออกนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมี บริเวณที่เป็นรอยต่อนะครับ รอยต่อพวกนี้นะครับ รอยต่อบัวปูนนะครับ เราก็จะใช้ สีโป๊นะครับ ในการโป๊แล้วก็ขัดให้เรียบนะครับ ขัดให้เรียบแล้วก็ตรงที่เป็นมุมนะครับ มุมเสา มุมมุมบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ บริเวณมุมนะครับ เราก็จะเช็คนะครับว่ามีรอยบิ่นรอยแตกไหมนะครับเราก็จะทำการเก็บโป๊นะครับเมื่อ เตรียมพื้นผิวเรียบดีแล้วนะครับเราก็จะทำการทาสีรองพื้นนะครับหนึ่งรอบนะครับสีรองพื้นก็จะทาให้ ขาวเนียน ทั่วกันทั้งทั้งพื้นเลยนะครับ หลังจากทาสีรองพื้น ครบหมดแล้วนะครับก็จะตามด้วยสีจริงอีกสองรอบนะครับ ก็จะสีก็จะดูเรียบเนียนแล้วก็ดูเรียกว่าทาสีแล้วทาขึ้นนะครับก็จะเรียบเนียนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในงานทาสีนะครับก็คือบริเวณอย่างนี้นะครับ รอยรอยต่อนะครับ แล้วก็ตรงข้างบนนะครับ ที่ผนังกับ ฝ้าเพดานนะครับชนกันอันนี้ เราก็จะทำการกันนะครับกันสีนะครับด้วย แปรงนะครับก็คืออันดับแรกเราทาแผงใหญ่ก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมากันเรียกว่ากันขอบอีกทีหนึ่งเป็นการเก็บงานครั้งสุดท้ายนะครับเพื่อความสวยงามนะครับรอยต่อต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ กันให้คมแล้วก็ตรงไหนที่สีสองสีมาชนกันนะครับเราก็จะกันขอบเก็บงานเพื่อให้เส้นตรงสวยงามนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นงานทาสีของบ้าน บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับที่ช่างวิทย์พามาดูนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับช่างวิทย์จะพาไปดูการทำงานอะไรแล้วก็ ทำงานที่ไหนนะครับก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่างวิทย์แล้วก็ทีมงานบ้านค่ายรับสร้างบ้านทุกคนด้วยนะครับ ทาง YouTube นะครับบ้านค่ายรับสร้างบ้าน Channel แล้วก็จะมีทาง Facebook Fanpage นะครับบ้านค่ายรับสร้างบ้าน แล้วก็จะมีทาง TikTok นะครับบ้านค่ายรับสร้างบ้านนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับทาง Instagram นะครับ บ้านค่าย Development สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ